อย่าพึ่งทำบุญถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ทำบุญทั้งทีมีสิ่งนี้จะได้บุญมาก ปุจฉา ทำบุญอะไร มากและน้อยอย่างไร จึงจะได้บุญมาก วิสัชนา ทำบุญอย่างหนึ่ง ทำทานอย่างหนึ่ง ทำกุศลอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน แต่ลงที่เจตนาอันเดียวเป็นรากฐาน ทำบุญนั้นมีเจตนาศรัทธาเป็นทุนก่อน จะมีวัตถุหรือไม่ก็ตาม ศรัทธานั้นเต็มเปี่ยมบริบูรณ์อยู่ในใจแล้ว ยิ่งมีวัตถุสิ่งของเป็นเครื่องแสดงให้ไป ก็ยิ่งเพิ่มศรัทธาขึ้นเป็นทวีคูณ นี่เรียกว่าบุญ บุญคือความยินดีในสิ่งที่ตนให้ แล้วเกิดเต็มเปี่ยมขึ้นมาในใจ ทำทานนั้นจะมีเจตนาหรือไม่ก็ตาม คิดจะให้แล้วก็ให้ไปเลย ไม่ว่าสิ่งของอะไรทั้งหมด ถ้ามีเจตนาศรัทธาเลื่อมใสในบุคคลผู้รับ และสิ่งที่ตนให้นั้น หรือเอ็นดูต่อบุคคลผู้รับนั้นแล้วให้ไป เรียกว่าทาน สมดังคำว่า ทานังเทติเท ก็หมายความว่า เทให้ ทอดให้ ให้สิ่งของจึงเรียกว่าให้ทาน สรุปคือ ทำทานคือให้สิ่งของพัสดุนั้น ไม่ว่ามากหรือน้อย หยาบหรือละเอียด ไม่ปรารถนาผลตอบแทน แต่มีเมตตาจิตเป็นพื้นฐาน แม้ที่สุดให้ด้วยความแก้รำคาญ เรียกว่าทำทาน การทำบุญนั้นต้องมีเจตนาศรัทธาเป็นพื้นฐาน ก็การให้นั่นแหละ เรียกว่าทำบุญ จะให้สิ่งของอะไรมากและน้อย หยาบและละเอียดก็ตาม ให้แล้วหวังผลตอบแทนเช่น ปรารถนาว่าด้วยอำนาจอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญแล้วในครั้งนี้ ขอให้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติเป็นต้น การกุศลนั้นคือการทำบุญทำทานนั่นเอง แต่เป็นกุศโลบายของท่านผู้รู้ทั้งหลาย ที่จะให้พ้นจากความยากและความหิวทั้งปวง ทำไปเพื่อให้ใจผ่องใสสะอาด ไม่พึงปรารถนาสิ่งใดๆทั้งสิ้น แม้แต่จิตคิดจะทำภาวนาสมาธิก็เช่นเดียวกัน ทำบุญทำทาน ทำกุศล ไม่ว่ามากหรือน้อย วัตถุมิใช่ตัวบุญแท้ ตัวบุญแท้มันเกิดที่หัวใจคือ เจตนาของบุคคลนั้นต่างหาก ถ้าเจตนาศรัทธาในขณะใด ในบุคคลใด สถานที่ใด ในที่นั้นๆได้บุญมากฉะนั้น บุญในพุทธศาสนานี้ คนทำจึงไม่รู้จักหมดจักสิ้นสักที พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาไว้ 2,000 กว่าปีแล้วว่า ทำบุญได้บุญเช่นไร มาในปัจจุบันนี้หรือในอนาคต ต่อไปก็ได้อย่างนั้นเช่นเคย คนทำบุญมากเท่าไร ก็จะได้บุญมาก เท่าที่ตนนั้นสามารถจะรับเอาไปได้ เหมือนกับคนเป็นหมื่นๆแสนๆ ถือเทียนมาคนละเล่ม ไปขอจุดจากผู้ที่มีเทียนที่จุดอยู่แล้ว ย่อมได้แสงสว่างตามที่ตนมีเทียนเล่มโต หรือเล่มเล็ก ส่วนดวงเดิมที่ตนขอจุดต่อนั้นก็ไม่ได้ดับ เทียนหลายดวงยิ่งเพิ่มแสงสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ขอขอบคุณหนังสือปุจฉาวิสัชนาในประเทศและต่างประเทศ พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศ เทศรังสีนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความศรัทธานั้นมีกำลังมหาศาล เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ดังในอัมพชาดก ชาดกเรื่องศรัทธาที่มั่นคง ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องอัมพชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวของความศรัทธา และความยึดมั่นในพระธรรม เพื่อสอนเหล่าภิกษุและประชาชนที่แวดล้อมในเวลานั้นที่ว่า ในอดีตกาลมีพระราชาชื่อว่าพระเจ้าพรหมทัต ครองเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง พราหมณ์ผู้นี้มีความศรัทธาอย่างมั่นคง ในพระธรรมของพระพุทธเจ้า แม้ว่าจะเป็นชาวบ้านที่ไม่มีความร่ำรวย แต่เขาก็ไม่เคยละเลยการบำเพ็ญบุญ และสวดมนต์ไหว้พระในทุกๆวัน วันหนึ่งพราหมณ์ได้ยินข่าวว่า พระราชามีพระราชโองการให้คนทั้งเมือง ต้องมาบูชาพระราชา และสวดมนต์ขอพรเพื่อขจัดเคราะห์ร้าย พราหมณ์ผู้นี้คิดว่าการบูชาพระราชานั้นไม่สำคัญเท่ากับการบูชาพระธรรมของพระพุทธเจ้า จึงได้ปฏิเสธที่จะไปร่วมพิธี และขอทำการบูชาพระธรรมตามวิถีของตนต่อไป พระราชาทราบเรื่องก็โกรธมาก คิดว่าพราหมณ์นี้ขัดพระราชโองการ จึงสั่งให้ทหารไปจับพราหมณ์นั้นมาลงโทษ แต่พราหมณ์ก็ไม่หวาดกลัว และยังคงมีความศรัทธาในพระธรรม เขายืนกรานว่าจะบูชาพระธรรม แม้จะต้องรับโทษหนักเพียงใดก็ตาม เมื่อพระราชาเห็นความศรัทธาอันมั่นคง และกล้าหาญของพราหมณ์ ก็รู้สึกประทับในความยึดมั่นของพราหมณ์ จึงทรงปล่อยตัวพราหมณ์ และยอมรับในสิ่งที่พราหมณ์เลือก พร้อมกับทรงกล่าวว่า ศรัทธาอันมั่นคงในพระธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความจงรักภักดีต่อผู้ปกครองเสียอีก พระราชาจึงกลับใจ และขอให้พราหมณ์เป็นผู้สอนธรรมแก่ประชาชนในเมือง เพื่อเสริมสร้างศรัทธาให้กับทุกคน อัมพชาดกนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการศรัทธาในสิ่งที่ดีงาม การยึดมั่นในพระธรรมและความจริง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆ ความศรัทธาที่มั่นคง จะเป็นพลังที่ทำให้เราก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิด ส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ